เรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน ตอน เสียงปริศนากับภาพอดีตอันไกลโพ้นของคุ้มเจ้าแม่จามเทวี สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการเรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน หากท่านชอบเรื่องเล่าแปลกๆมหัศจรรย์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมานะครับขอทุกท่านได้โปรดช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อทางรายการของเรามีตอนใหม่ๆออกสู่ระบบของ YouTube เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆก่อนใคร และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรายการของเราด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของบุญจัดสรรให้บุคคลพิเศษผู้มีจิตสัมผัสทั้งสองท่านได้มีโอกาสมาพบกันนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านมาติดตามรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ เรื่องนี้ท่านอาจารย์ของผู้จัดรายการที่อดีตของท่านเคยเป็นภิกษุนิรนามท่านหนึ่งท่านได้เล่าให้ฟังว่า ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2536 ถึง 37 นะครับซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงประมาณพรรษาที่2ของการบวชของท่าน หลังจากที่ออกพรรษาแล้วท่านก็ออกเดินทางไปเยี่ยมกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านที่วัดแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับรีสอร์ทมีชื่อแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วหลังจากที่ได้ ปฏิสันถานกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านพอสมควรแล้วท่านก็ปลีกตัวออกไปปฏิบัติธรรมและอยู่พำนักอยู่ที่นั่นเป็นเวลาพอสมควร จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งนะครับลูกศิษย์คนนี้ก็พอดีเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยด้วยนะครับขออภัยที่ต้องเอ่ยนามของท่านอาจารย์ ลูกศิษย์คนนี้ก็เป็นคนที่อยู่ในตัวจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาเยี่ยมกราบ ท่านอาจารย์ที่เป็นภิกษุนิรนามท่านนี้นะครับหลังจากที่ได้สนทนาธรรมและก็สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันพอสมควรแล้ว ลูกศิษย์คนนี้ก็มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันของท่านอาจารย์ไพศาลให้ฟังในทำนองที่ว่า ท่านอาจารย์ไพศาลได้รับรู้ถึงรายละเอียดถิ่นฐานพำนักอาศัยของพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่สมควรจะต้องไปกราบไหว้ซึ่งมีอยู่กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศโดยผ่านการถอดจิตออกไปสัมผัสขณะนอนหลับด้วยมุ่งหวังที่จะให้ภิกษุนิรนามท่านนี้นะครับได้พบกับท่านอาจารย์ไพศาลเผื่อที่ว่าอาจารย์ไพศาลจะได้ไขปริศนาเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของภิกษุนิรนามท่านนี้ให้กับตัวเขาได้มีโอกาสได้รับรู้ได้รับทราบอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ แต่ทันทีที่ลูกศิษย์คนนี้เล่าจบท่านภิกษุนิรนามมันก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะบุคคลที่ ชื่อว่าไพศาลแสนชัยนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรบ้านช่องห้องหอจะอยู่ที่ไหน พลันก็ปรากฏภาพในจิตขึ้นมานะครับเป็นภาพของ รูปพระอริยสงฆ์ต่างๆเยอะแยะมากมายที่ติด อยู่เรียงรายอยู่รอบผนังบ้านด้านในของบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับท่านก็เลยเล่าภาพที่เห็นนี้นะครับให้กับลูกศิษย์คนนี้ฟัง ลูกศิษย์คนนี้ก็เลยตกใจในสิ่งนี้ท่านอาจารย์ภิกษุนิรนามได้เห็นเขาก็เลยตัดสินใจรีบพาท่านภิกษุนิรนามท่านนี้ไปหา ท่านอาจารย์ไพศาลทันทีเพื่อที่จะได้ไขความลับหลายๆสิ่งหลายอย่างที่บางทีอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติของท่านอาจารย์ของเขาก็คือภิกษุนิรนามท่านนี้ด้วยนะครับแต่เมื่อเดินทางไปถึงก็พบว่าณขณะนั้นเวลานั้นมีคนมารอพบท่านอาจารย์ไพศาล เยอะมากเหมือนกับดังเช่นปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งที่ชั้นบนของบ้านนะครับท่านภิกษุนิรนามท่านนี้ท่านก็เลยเลี่ยงนะครับเลี่ยงไปนั่งพักรับลมอยู่ที่บริเวณหลังบ้านที่ใกล้กับท่าน้ำของแม่น้ำปิงแต่ว่าในระหว่างที่กำลังนั่งพักอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงปรากฏขึ้นมาในจิตว่า นิมนต์พระคุณเจ้าให้มาที่ท่าน้ำนี้หน่อยเจ้าค่ะ ได้ยินครั้งแรกท่านคิดว่าหูคงจะแว่วไปเองก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่ว่าพอเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่งก็มีเสียงนี้ปรากฏขึ้นมาอีกสองหนด้วยกัน ท่านก็เลยเอะใจจึงตัดสินใจเดินไปที่ท่าน้ำทันทีนะครับแต่ว่าพอเราไปถึงที่ท่าน้ำก็มีเสียงเดิมบอกมาอีกว่าให้ท่านวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าสิ ท่านก็รู้สึกแปลกใจอีกแต่ก็ไม่อยากจะเชื่อในเสียงที่บอกออกมานะครับ แต่แล้วในขณะที่กำลัง ประมวลเรื่องราวต่างๆอยู่นั้นจู่ๆก็เหมือนกับมีพลังบางอย่างมากดศีรษะให้นั่งลงจนศีรษะทำท่าจะทิ่มลงไปในน้ำแต่ว่าพอดีท่านตั้งสติแล้วตั้งตัวไว้ได้ทันนะครับ ท่านก็เลยนั่งลงแล้วก็เอามือวักน้ำในแม่น้ำนั้นขึ้นมาล้างหน้า จากนั้นก็ปรากฏภาพของสตรีนางหนึ่งที่มีความสวยงามสง่าใบหน้าคมเข้ม และดูมีอำนาจมากผุดขึ้นที่กลางแม่น้ำในจิตของท่านอาจารย์ภิกษุนิรนามในขณะนั้นรับรู้ขึ้นมาทันทีเลยว่าอ๋อ นี่คงเป็นพระนางจามเทวีนั่นเองนะครับแต่ก็ยังไม่ทันได้สนทนาอะไรกันก็มีภาพของพงหญ้าขึ้นกลางแม่น้ำคล้ายๆกับเป็นแก่งกลางน้ำ ที่มีหญ้าขึ้นปกคลุมไปทั่ว แล้วก็มีภาพซ้อนขึ้นมาอีกภาพหนึ่งเป็นภาพของเรือนไม้ที่เป็นลักษณะเป็นคุ้มคล้ายๆกับคุ้มขุนแผนแต่ว่าลักษณะการก่อสร้างจะเป็นแบบศิลปะของชาวล้านนาซ้อนทับกับภาพพงหญ้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งจากนั้นก็เป็นภาพของกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากพัดพาต้นไม้ขนาดใหญ่ พัดพาเข้าหาคุ้มหลังนี้อย่างรุนแรงจนกระทั่งพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา แล้วภาพเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงก็อันตรธานหายไปเหมือนกับไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาก่อน ท่านก็เลยค่อยๆเดินกลับมาที่เดิมที่นั่งพักเมื่อตอนที่เพิ่งมาถึงใหม่ๆแต่ก็เริ่มสังเกตเห็นว่าผู้คนที่มาพบท่านอาจารย์นั้นเริ่มบรรเทาเบาบางลงแล้ว ก็พอดีกับเป็นช่วงที่ลูกศิษย์คนนี้มานิมนต์ให้ท่านไปพบกับท่านอาจารย์ไพศาล เมื่อทั้งหมดได้พบกันลูกศิษย์คนนี้ ของทั้งสองอาจารย์ก็ได้แนะนำให้ท่านอาจารย์ไพศาลได้ทราบว่าภิกษุนิรนามท่านนี้ก็มีจิตสัมผัสพิเศษเหมือนกันท่านอาจารย์ไพศาลก็เลยแสดงความชื่นชมและได้สนทนาเรื่องราวต่างๆกันไปจนเป็นเวลาพอสมควร ท่านภิกษุนิรนามท่านก็เลย ถือโอกาสนี้เล่าประสบการณ์ทางจิตสัมผัสที่เพิ่งผ่านไปให้ท่านอาจารย์ไพศาลฟัง ท่านอาจารย์ไพศาลก็เลยยอมรับในเรื่องราวความเป็นมาของอดีตอันไกลโพ้นของคุ้มเจ้าแม่จามเทวีองค์นี้ว่าตรงกับที่ท่านภิกษุนิรนามเห็นทุกประการ แม้แต่ในอดีตการของชาตินี้นะครับที่ผ่านมาในชาติปัจจุบันนี้ก็เคยมีพวกเรือดูดทรายต่างๆนะครับได้พบเจอกับข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณในยุคนั้น ให้กับท่าน ภิกษุนิรนามได้ฟัง จากนั้นก่อนที่จะได้เดินทางกลับท่านอาจารย์ไพศาล ก็ได้ขอวันเดือนปีเกิดและก็ขอจดจำใบหน้าของท่านภิกษุนิรนามมาไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบทางนิมิตในยามค่ำคืนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่พอวันรุ่งขึ้นท่านอาจารย์ไพศาลก็โทรมาเชิญให้ไปรับทราบผลจากการตรวจผ่านนิมิตในยามค่ำคืนที่ผ่านมา ทำให้ทราบว่าในอดีตที่ผ่านมาของภิกษุนิรนามท่านนี้ท่านเคยบวชเป็นพระมาหลายภพหลายชาติแล้วนะครับพอมาชาตินี้ก็ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายของท่านแล้วนะครับท่านก็เลยบอกสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัด เชียงรายให้กับภิกษุนิรนามท่านนี้ได้เดินทางไปประพฤติปฏิบัติธรรมที่นั่นเนื่องจากว่าเป็นสถานที่ท่านเคยบรรลุธรรมมาในระดับหนึ่งแล้วในอดีตชาติ และก็จะต้องมาบรรลุคุณธรรมชั้นสูงสุดในชาติปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ หลังจากนี้ท่านภิกษุนิรนามท่านนี้ก็เลยออกเดินทางไปภาวนา ยังสถานที่ดังกล่าวในจังหวัดเชียงรายเมื่อไปถึง ก็พบว่าที่นี่เป็นถ้ำที่พระอริยเจ้าในอดีตมาบำเพ็ญภาวนากันอยู่หลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับพร้อมกับมี พระเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุของสมเด็จพระบรมศาสดาเจ้าอีกด้วย สถานที่แห่งนี้เมื่อภาวนาไปภาวนาไปทำให้เกิดปัญญาแจ่มใสมากกว่าปกติ ท่านก็เลยอยู่จำพรรษาที่นั่นเป็นเวลา1 พรรษาและพอออกพรรษาแล้วท่านก็เลยถือโอกาสออกธุดงค์วนเวียนตามถ้ำต่างๆที่อยู่ในเชียงรายอีกหลายที่ด้วยกัน จนท่านเห็นว่าเป็นเวลาพอสมควรแล้วท่านก็เลยออกเดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดต้นสังกัด ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ฟังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรครับเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นกรรมที่สัมพันธ์ต่อกันมาในอดีตชาติ ส่วนตัวของผู้จัดนั้นเห็นว่าเป็นเรื่องราวของกฎแห่งกรรมแต่ในที่นี้ก็คือกรรมที่ดีที่ทำให้เราได้พบเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ดีในชีวิตตามที่สมเด็จพระบรมศาสดาเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้นะครับ ในเมื่อปัจจุบันก็คือผลของกรรมจากในอดีตดังนั้นในวันนี้พวกเราก็ควรเร่งสั่งสมคุณงามความดีให้เพิ่มมากขึ้นจนถึงความดีสูงสุดโดยที่ไม่ต้องมีตัวเรากลับมารับกรรมในอนาคตชาติกันอีกนะครับนั่นก็คือภาวะแห่งนิพพานกันนะครับ วันนี้เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้ว คงต้องกราบลาท่านผู้รับชมรับฟังไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ